สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว แมนหน้ามาแหมแล้ว วันวันนึ่งบ่เยียะเวียกเยียะก๋านหยัง วันวันนึ่งบ่เยียะเวียกเยียะก๋านหยัง แน่ไลฟ์ติ๊กๆ นะจ๊ะ แน่ไลฟ์ติ๊กๆ นะจ๊ะ ชีวิตนี้คือการไลฟ์ ไลฟ์ไปเรื่อยๆ เหนื่อยเดี๋ยวก็พักเนาะ แว้นไปไลฟ์ไปนะคะ แต่ว่าเช้าฉุกละหุกนิดนึงนะจ๊ะ จะฉุกละหุกแบบนี้ทุกวันนะ เพราะว่าตอนเช้าต้องไปส่งลูกเนาะ เป็นมิสซิสสายเสมอนะ มิสซิสสายเสมอนะ ไม่ดีเลยอะ <laughs> พูดอย่างเงี้ยทุกวัน ไม่เคยจะเร็ว <laughs> ไม่เคยจะเร็วนะคะ อ้าว เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวทักทายกันนะจ๊ะ นะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยกดไลค์ให้อ้อนเด้อนะจ๊ะ กดไลค์ไว้ก่อนก็ยังดี ดีกว่าไม่กดเนาะเพื่อนๆ เนาะ นะคะ แชทหากันบ้างเอ่ย ใครเอ่ยเข้ามา สวัสดีจ้า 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 ต้องทำกิจวัตรประจำวันทุกๆ วันนะ ให้มันเป็นกิจวัตรนะ ไลฟ์นะ วันละนิดจิตแจ่มใสนะ แล้วพี่ยูจะใจดีกับเราใช่ไหม พี่ยู นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเข้ามากันหลายๆ คนแล้วแม่จะแมนหน้าออกมาให้เพื่อนๆ ชมนะคะ แต่ตอนนี้นะคะยังยอดน้อยนิด เราก็รอกันไปก่อนนะจ๊ะ เราก็รอกันไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ใครเอ่ยเข้ามา say hello to Madam Hot and little bit นะจ๊ะ Little bit little more little bit little more นะคะ อ้าว กดไลค์ กดไลค์ให้แม่ตวยเด้อ Help me to press like and help to subscribe. Tack så jättemycket. Thank you very much นะคะ ให้มันได้ไปหลายภาษาเลยเนาะ มั่วกันไปเลยลูกเอ๋ย <laughs> Thank you for watching me. Thank you for watching me. I will come to you soon. Thank you very much นะคะ มาละตั้ง 22 คนนะ เดี๋ยวแม่จะแมนหน้าแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่จะแมนหน้าแล้วเนาะ นะคะ นี่นะคะ I'm here in Sweden I'm here in Sweden นะคะ เดี๋ยวอันคอมมูนข้างๆนี้จะบอกว่าเอ๊ะมึงทำอะไร <laughs> มึงทำอะไรของมึง
อืม ย้ายไปโดยด่วนเลย
มึงทำอะไรของมึงใช่ไหมคะ
อืม
เข้ามาอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ อย่าเพิ่งตกใจออกไปไหนนะ เดี๋ยวแม่จะแมนหน้าให้ดูนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ วิวสวยๆจากบ้านเราเองนะจ๊ะ ร้านเราเอง Hey hey welcome in welcome in to my channel Tack så jättemycket ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกผู้ทุกคนเลยเด้อเจ้า สวัสดีนะเจ้านะคะ We are in Montien Thai Massage now and welcome into my channel Madam On and Sweden นะเจ้า นะคะ สวัสดีนะคะ ใครอยากพูดทักทายอะไรส่งข้อความหาออนได้เด้อนะจ๊ะ Help my trick like and subscribe too นะคะ ขอบคุณนะคะ เราจะไลฟ์กันวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์กันเนาะเพื่อนๆเนาะก็ยังไงก็ช่วยเม้นเป็นกำลังใจให้ออนด้วย กดไลค์ให้ด้วยจะดีมาก กดไลค์ให้ด้วยจะดีมาก มีไลค์เดียวแปลกแหลกไม่มีใครชอบเลยใช่ไหม <laughs> นะคะ พูดทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปในเมืองไงไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ ก็วันนี้ก็ไม่รู้จะได้ไลฟ์กี่รอบเนาะ ก็จะพยายามอยู่นะคะ Thank you for watching. I will go in the store little bit and hope you enjoy my video now. Good morning, good morning, good morning. Warm welcome in. Tack så jättemycket.
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่เริ่มส่ายหัวแล้วนะคะ มันเป็นเอามาก <laughs>
พี่ยูบ่ฮื้อแน่อินเทอร์เน็ตไร้สาระ
ไหนๆคุณแม่ก็อนุญาตแล้ว คุณแม่ก็ต้องปล่อยมันไปนะคะคุณแม่ ขอบคุณนะคะ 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 นะคะ ไม่มีใครเม้นอะไร เราก็จะเต้นไปเรื่อยๆ ท่าพี่เพียง <laughs>
อืมมันให้กิโลเหมือนกันนะเอาไปเถอะ
ท่าพี่เพียงท่าพี่เพียงนะคะขอบคุณพี่เพียงนะคะที่ให้ท่านี้มา
เออ
เราก็จะทำตามเลยนะคะ ขอบคุณพี่เพียง ขอบคุณพี่เพียง
โอ้แต่แย่ยัง
ขอบคุณพี่เพียงขอบคุณพี่เพียงนะคะ Ingen comment I don't know where are you where you come from I don't know นะคะ
ไอคนที่มันอย่างอี้นะถ้าบ่บ้ากับบอจิต
<laughs> ไม่บ้าก็เมาเนาะก็ไม่เมาแล้วช่วงนี้จะแบบว่าเมาดิบตลอดเวลานะคะ
สติแตก
เพราะว่าขี้เกียจกินเหล้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปเมากันที่เมืองไทยเนาะเดี๋ยวเราไปจิบไวน์กันที่เมืองไทยจะได้พักผ่อนเต็มที่นะ ตอนนี้ก็อยู่สวีเดนอยู่นะคะ เราอยากปลาปิ้งก็แพงนะคะ เราก็ต้องประหยัดประหยัดไว้ก่อนเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอู้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ Warm welcome I am in Sweden now นะคะ เบื่อกันแล้วยังหิมะ เบื่อกันแล้วยัง ยังไม่เบื่อเนาะ ยังไม่เบื่อ เดี๋ยวหิมะมันจะละลายไป เดี๋ยวแม่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาขายเพื่อนๆอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาขายเพื่อนๆอีกนะคะ ขาวๆสวยๆแบบนี้นะเพื่อนๆเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไป semester กันที่เมืองไทยนะคะ Snart นะคะ Snart นะคะ อันไทยหูป้าที่สั่งขี้หมูกนี่ดีก้าฮะ ใครหัวอยู่ <laughs> I love you I love you นะคะ <laughs> จูแม่ใครหัว <laughs> นะคะ Ingen comment no นะคะ Ingen fara I will talk a little bit with myself นะคะ <laughs> 60 คนแน่ตายแล้วตายแล้วนะคะ ตื่นเต้นนะคะเพื่อนๆ Tack så jättemycket Tack så jättemycket men snälla tryck like eller subscribe hjälpa mig นะคะ hjälpa mig thank you นะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวเราเดินชมร้านนะคะ คุณนายมนเทียนไปเล่นๆดีกว่าเนาะนะคะ คุณนายมนเทียนนะคะ
อย่าไปทางโน้นนะอย่าไปทางโน้นนะ
อ๋อรู้ค่ะรู้ค่ะ
อย่าไปนะ
<laughs> อ่ะเจ้าของร้านตัวจริงค่ะ ชื่อป้าต้อยนะเจ้าป้าต้อยนะเจ้า
อืม
ร้านป้าก็จะขายของกระจุกกระจิก sälja little bit like this นะคะ
อืม
ของ from Thailand นะคะสายขายด้วยนะคะ we sälja too นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ Stolklockan นะคะ ไปซื้อมือสองมานะจ๊ะ ไปซื้อไกล
ฮะ ฮะ
ไกลขับรถไกลไกลไปซื้อมานะคะ
ฮะ
อันนี้ก็ from Thailand นะ Jättefin เนาะ Jättefin เนาะของหางดงนะคะ หางดงเชียงใหม่นะคะ สวยเนาะซื้อเอามาประดับประดานะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ โอ้ อันนี้นะคะ ตู้บะเก่าสมบัติผัวเก่าของคุณนายมนเทียนเขานะคะ สวยนะคะ Gammalskåp นะคะ Jättefin นะคะ
กว่าจะแก่งแย่งกันมาได้
แล้วก็นี่นะคะ
ขึ้นลงขึ้น
ห้องนวดนะคะ Thai Massage Room นะคะ ของคุณนายมนเทียนนะคะ คุณนายมนเทียนเขาเป็นคุณนายแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ
อืม
นั่งนั่งนอนนอนเงินก็เข้าบัญชีนะ <laughs> นั่งนั่งนอนนอนนะคะ
อืม
Warm welcome from มนเทียน Thai Massage Tack så jättemycket นะคะ ขอบคุณ Tack så jättemycket att titta på mig nu นะคะ Hjälpa mig like och tryck subscribe och vi vill se igen นะคะ ก็เอาถึงห้องนี้นะคะ เพราะห้องอื่นมันรกนะคะ <laughs> บางทีก็เราก็เก็บข้าวเก็บของอะไรไปนะคะ เราก็ไม่มีเวลาอะไรมากมายนะ อยากดูอะไรกันเอ่ย อยากดู หิมะต่อไหมอยากดูหิมะต่อนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนๆด
ทำไมไมู่เดินไปทางโน้นออกไปข้างนอกสิ
นะคะ ไม่ออกค่ะหนาวค่ะนะคะหนาวข้างนอกหนาวนะมันติดลบตั้ง10กว่านะคะหนาวเพื่อนๆนะคะเราก็หมุนดูข้างนอกนั่นแหละมันเหมือนข้างในนี่แหละมันเหมือนกันเด้อเหมือนกันเด้อ
อืม
Now I'm in Sweden. Thank you for watching นะคะ ดูจนเบื่อแล้วใช่ไหมวันเนี้ย นี่นะคะตรงนี้ร้านเหลืองๆนี่เป็น ร้านชื่อ Lilla Sällskap นะคะเป็นคล้ายๆกับร้านเหล้าเบียร์เนาะเหล้าขายเหล้าขายไวน์ขายอะไรนะคะตอนดึกๆจะมีคนนะคะอันนี้ก็รถมาดามออนแอนเองนะคะรถ Mercedes-Benz นะคะ คุณผัว ซื้อให้นะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นถนนเส้นในเขาเรียกอะไรในสตอนในเมืองของอูชานะคะเมืองอูชานะคะ เมืองอูชานะคะ ก็ยังมีหิมะอยู่หลงเหลืออยู่นะคะ ควอสเนอร์นะคะแล้วก็วันไหนมันตกมาเยอะก็ตัวใครตัวมันเด้อเพื่อนๆนะคะ ก็ Thank you for watching. Thank you for watching นะคะเราก็ยังจะคาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวถ้าขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวจะแมนหน้าออกไปอีกเนาะเดี๋ยวจะแมนหน้าออกไปเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองนะเดี๋ยวจะไม่มีเน็ตแล้วนะเพื่อนๆ เตรียมเงินไว้แล้วเหรอยาย
อืม เตรียมไว้แล้วนะ ไปกับมันเรือมาร้อยให้เอาไป ส้มน้องส้มไปก่อน
นะคะเอาค้างตรงนี้ไว้ตึกๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ยูมากนะที่ช่วยแชร์มาให้ให้มีกำลังใจขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะพี่ยูเนาะ
โอ้สัจจะ
ถ้าไม่มีคนดูก็จะไม่มีเรานะคะ <laughs> เราก็จะขี้เกียจไลฟ์ ทัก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 อาลีหูป้านะคะ หนาวจังนะวันนี้หนาวจังนะ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะอาจจะคาไลฟ์ไว้แล้ว ไม่ได้เม้นเนาะไปไหนกันก็ไม่รู้นะคะ ก็ขอบคุณมากมากนะคะช่วงนี้เป็นงูกินหางนะคะว่าจะอารมณ์ดีจะเขียนคลิป ดีๆนะคะเกี่ยวกับงูกินหางให้เพื่อนๆดูนะคะ มันก็กินไปจริงแหละแต่ถ้าเราทำไปด้วยเพิ่มไปด้วยมันก็เพิ่มมาอยู่นะคะ แล้วก็ต้องพยายามหาคลิปดีๆสวยๆมาลงเผื่อมันจะปังเนาะ เผื่อมันจะปังเผื่อพี่โยเขาจะใจดีนะคะ ของนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความฟลุกเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคนะเหลือ5คนแปลกๆแล้วเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวอ้อนจะวางแล้วเนาะเดี๋ยวยอดมันจะน้อยนะเพื่อนๆเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะ Tack så jättemycket att titta på mig นะคะเราจะแมนหน้ามาเพื่อนๆก่อนลาคลิปนะคะก่อนลาคลิปนะคะหมุนไปหมุนมานะคะโอ้เหลือ2คนต้องรีบวางขอบคุณนะคะ Thank you very much for watching me. I will say hey do hey do ขอบคุณนะเจ้า